ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิกรุ่นที่ สี่ BNK48 ด้วยนะฮะ ที่จะได้เดบิวต์กันในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้นะฮะ ที่งาน Japan Expo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานก็จะจัดที่ Central World นั่นเอง โดยข่าวดีนี้นะครับก็มาจากท่านชิฮินินนะฮะเฌอปรางนั่นเองนะครับ จากรายการ BNK48 High Life episode ที่ สาม นะฮะวันที่ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็เป็นการแจ้งข่าวดีในวันนั้น และนอกจากนั้นนะครับในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะฮะสมาชิก BNK48 รุ่น สี่ นะครับก็ได้เดินทางไปแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการของรุ่นที่ สี่ ด้วยเช่นกันนะที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะฮะก็มีการใส่เสื้อยืดนะฮะรุ่น สี่ แล้วก็พร้อมกับกระโปรงที่หลายๆท่านก็น่าจะคุ้นกันดีนะฮะมาจาก theater นั่นแหละก็มีการใส่ชุดนี้ไปแถลงข่าวก่อนที่จะเดบิวต์นะฮะวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็วันถัดไปเนี่ยก็จะเป็นงาน Circle Jam วันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะฮะต่อเนื่องกันเลยทีเดียวก็ถือว่ามีกระแสตอบรับที่ดีนะฮะแฟนๆก็ให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับนะฮะในข้อมูลอันนึงที่เพิ่งมาไม่นานนี้เองนะครับทาง iAM นะครับ iAM สี่สิบแปด Application นะครับก็ได้เอาข้อมูลของน้องๆสมาชิก BNK48 รุ่นที่ สี่ รวมถึง CGM48 รุ่นที่ สอง นะฮะเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปดูโปรไฟล์ได้แล้วนะครับแล้วก็ไปกดคามิหรือกดโอชิได้แล้วนะครับและในลำดับต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นการมาไลฟ์บ้างหรือมาโพสต์อะไรบ้างนะฮะจะเป็นตามลำดับกันไปก็ขึ้นอยู่กับทางผู้บริหารนะขึ้นอยู่กับทางตัวเฌอปรางเองด้วยว่าจะให้น้องๆเนี่ยเริ่มทำอะไรได้ก่อนคือตอนนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นสถิติอะไรบางอย่างแล้วนะครับรวมไปถึงการปาคุกกี้ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ใน iAM สี่สิบแปด Application สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาจัดอันดับยอดโอชินะฮะแล้วก็คามิโอชิของ member gen ใหม่ทั้ง สิบแปด คนนะฮะรวมทั้ง สอง วงเนาะโดยข้อมูลของน้องๆนะครับก็เริ่มเข้าระบบประมาณวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะฮะจนถึงตอนนี้ที่ผมอัดวิดีโออยู่เนี่ยก็เป็นช่วงประมาณหลังเที่ยงคืนนะฮะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นั่นเองคือถ้าเราดูตัวเลขรวมๆเนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามันยังน้อยอยู่นะเพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มแหละถ้าเป็นโอชิก็จะวิ่งอยู่ประมาณหลักร้อยไปปลายจนถึงพันนะฮะส่วนจำนวนคามิเนี่ยก็ยังอยู่กันที่หลักสิบนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูสถิติตัวนี้เบื้องต้นกันนะครับว่าใครมีอันดับเป็นอย่างไรบ้างและอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการจัดอันดับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะมันอาจจะไม่ได้อ้างอิงความนิยมที่แท้จริงก็ได้นะครับก็ต้องดูหลังจากงานเดบิวต์ด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงเปิดตัวซิงสิบสามจริงๆว่าผลงานจะเป็นอย่างไรกระแสจะเป็นอย่างไรนะฮะโอเคเราเรามาเริ่มจัดอันดับที่เป็นโอชิกันก่อนเลยนะครับผมแล้วก็จะไล่ไปนะอันดับที่ สิบแปด จนถึงอันดับที่ หนึ่ง แล้วก็ค่อยเป็นคามิโอชินะฮะอันดับที่ สิบแปด นะครับตกเป็นของน้องจีน่า CGM48 นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ เอมม่า CGM48 ห้าร้อยยี่สิบเก้า คน อันดับที่ สิบหก วาว่า BNK48 ห้าร้อยสี่สิบ คนนะครับ อันนี้จัดอันดับรวม สอง วงเลยนะ อันดับที่ สิบห้า เบอร์รี่ BNK48 นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน อันดับที่ สิบสี่ ทูแบม CGM48 หกร้อยยี่สิบเจ็ด คน อันดับที่ สิบสาม เอมมี่ BNK48 หกร้อยสี่สิบหก คน อันดับที่ สิบสอง ปามี่ BNK48 เจ็ดร้อยสิบเอ็ด คน อันดับที่ สิบเอ็ด พระแพง CGM48 เจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน อันดับที่ สิบ นานา CGM48 เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน อันดับที่ เก้า ลูกเกด CGM48 เจ็ดร้อยเก้าสิบ คน อันดับที่ แปด แพท BNK48 แปดร้อยหกสิบเก้า คน อันดับที่ เจ็ด ซินดี้ BNK48 แปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน อันดับที่ หก แจนรี่ BNK48 แปดร้อยเก้าสิบเก้า คน อันดับที่ ห้า L BNK48 เก้าร้อยสิบเอ็ด คน อันดับที่ สี่ มารีน BNK48 เก้าร้อยห้าสิบ คน อันดับที่ สาม มิชา BNK48 เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน อันดับที่ สอง จริงจริง CGM48 เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน และอันดับที่ หนึ่ง นะครับก็คือเนเน่ BNK48 มีจำนวนโอชิเนี่ยพันกว่าคนนะฮะ คือในระบบเนี่ยก็จะแสดงแค่ สาม หลักหน้านะครับ ถ้าเกิดขึ้นหลักพันไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่เห็นว่าเศษหลักร้อยเนี่ยมีเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็จะใช้ระบบเหมือนกับ ไอ จี นั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครสามารถไปเจาะระบบข้อมูลที่แท้จริงได้หรือเปล่า ผมก็ทำไม่เป็นนะนะ ต่อไปเรามาดูยอดที่เป็นคามิโอชินะครับ อย่างที่บอกว่าจะไม่เยอะมากนะครับ สาเหตุเนี่ยมันก็มาจากที่ว่าแฟนคลับเนี่ยก็ต้องมีคามิในรุ่นก่อนหน้าเป็นหลักนะครับ อาจจะแบบว่าเอ้ยรอรุ่นก่อนหน้าเนี่ยแกรดไปก่อนแล้วถึงจะแบบเลื่อนคามิเป็นคนใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะยังคามิรุ่นหนึ่งอยู่เลยนะครับ ที่แกรดไปแล้วยังไม่กดเปลี่ยนคามิ อันนี้ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยคามิเจนใหม่เนี่ยก็เลยยังน้อยอยู่ มาดูอันดับที่ สิบแปด นะฮะ เรามาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ยอดคามิโอชิ อันดับ สิบแปด ตกเป็นของจีน่า CGM48 เจ็ด คน อันดับที่ สิบเจ็ด วาว่า BNK48 แปด คน อันดับที่ สิบหก เอมม่า CGM48 สิบ คน อันดับที่ สิบห้า เบอร์รี่ BNK48 สิบสอง คน อันดับที่ สิบสี่ ปามี่ BNK48 ยี่สิบสอง คน อันดับที่ สิบสาม ทูแบม ยี่สิบสี่ คน อันดับที่ สิบสอง เอมมี่ ยี่สิบห้า คน อันดับที่ สิบ จะมี สอง คนนะฮะ ถือว่าเป็นอันดับร่วมกัน ก็คือแจนรี่ BNK48 และลูกเกด CGM48 อันนี้ ยี่สิบเจ็ด คน แต่เดี๋ยววันต่อๆไปก็คงจะเริ่มแตกต่างกันแล้วนะฮะ อันดับที่ เก้า พระแพง สามสิบสอง คน อันดับที่ เจ็ด มี สอง คนนะครับ อันนี้จะมีน้องแพท BNK48 และนานา CGM48 สามสิบห้า คนเท่ากัน เดี๋ยววันต่อไปก็คงจะเริ่มแซงกันแล้ว อันดับที่ หก ซินดี้ สี่สิบสอง คน อันดับที่ ห้า เนเน่ สี่สิบหก คน อันดับที่ สี่ มารีน สี่สิบแปด คน อันดับที่ สอง นะครับ มี สอง คนซะด้วยนะฮะ ณ วันนี้นะฮะ จะมีจริงจริง CGM48 และ แอล BNK48 มีจำนวนคนที่มาคามิเนี่ย สี่สิบเก้า คนนะฮะ ตอนนี้ แล้วก็อันดับหนึ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องมิชา BNK48 กับยอดคามินะฮะ หกสิบ คน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับโอชิและคามิโอชินะฮะ คุณผู้ชมชอบใครใน บี เอ็น เค รุ่น สี่ แล้วก็ CGM48 รุ่น สอง ก็อย่าลืมไปกดเพิ่มกันได้นะฮะ ใน iAM สี่สิบแปด Application นะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามตินติน สี่สิบแปด Shop ด้วยนะฮะ ใน Shopee นะครับ เรามีสินค้าอัปเดตนะฮะ มีการปรับราคาสินค้าใหม่ แล้วก็มีส่วนลดในร้านด้วยนะฮะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผม และหากคุณผู้ชมต้องการจะติดต่อผมเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็สามารถทักมาได้ใน Instagram นะฮะ ตินติน สี่สิบแปด Office นะครับ สามารถทักมาพูดคุยสอบถามได้ ไว้เจอกันใหม่กับรายการถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ